อือหือ ก็แบบ กินผักให้เยอะๆจะได้แข็งแรง ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ตีจะพาทุกคนมาทำ เกี๊ยวทอดนะคะ เกี๊ยวทอดมีอะไรบ้างนะคะนี่ค่ะ ก็จะมีเกี๊ยวนะคะ ซื้อเกี๊ยวมาถุงละยี่ยี่สิบสองบาทนะคะ เนี่ย ยี่สิบห้าบาทแล้วเหรอเออยี่สิบห้าบาทนะคะ เนี่ย เกี๊ยวเนี่ย นะคะจะเป็นตาซ้างนะคะ เนี่ย เรามาทอดกินนะคะ มาทอดกินต่อส่วนอุปที่มันจะมาก็มีน้ำมันพืชนะคะนี่ค่ะน้ำมันพืชแล้วก็น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ ซื้อเอานะคะแล้วค่อยมาปรุงน้ำบักพริกเพิ่มเอานะคะชอบเผ็ดเราก็ใส่บักพริกเยอะๆนะคะ แล้วว่ามาชิมดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ เราก็ค่อยมาปรุงเพิ่มอีกนะคะนี่ก็จะเป็นเกี๊ยวทอดเดี๋ยวเรามา อ่าทอดเกี๊ยวกันเลยนะคะ ทุกคนนะคะนะคะ
เกี๊ยวทอดแล้วเป็นเกี๊ยวทอดกินกับก๋วยเตี๋ยวแล้วเราจะไปทำเกี๊ยวห่อก็ได้นะคะแล้วก็มาทอดกินเฉยๆได้นะคะราดน้ำจิ้ม
ทอดเกี๊ยวกินกันนะคะ วันนี้นะคะ โอ้ค่ะไหม้แล้ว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  <laughs> โอ้เหลืองแล้วค่ะจะไหม้แล้วนะคะ จะไหม้ก่อนนะคะ ให้เอาฟืนมาให้อีกหน่อยหน่อยดู ไฟที่ดับแล้ว ไฟที่ดับแล้ว มีอมน้ำมันเนี่ย โอ้ยเดือนใหญ่โคตรเกาะ
ทำการปรุงน้ำจิ้มนะคะทุกคนนะคะน้ำจิ้มเป็นรสเด็ดสมชื่อนะคะ ชิมน้ำจิ้มก่อนนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะรสชาติ ก็ก็เพิ่มผงชูรสลงไปก็แล้วกันนะคะ โอเคเพิ่มผงชูรสลงไป คนๆๆนะคะ คนๆๆให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็ เราก็เพิ่มพริกอีกนะคะ เพิ่มพริกลงไปอีกให้มันเผ็ดๆนะคะ โอ้น้ำจิ้มนะคะรสชาติจัดจ้านเลยนะคะ โอเคแล้วค่ะน้ำจิ้มถือว่าได้แล้วนะคะ น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะถือว่าได้แล้วนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มราดเลยนะคะทุกคนนะราดน้ำจิ้มเลยนะคะ เดี๋ยวกันนะคะ ราดน้ำจิ้มเลยนะคะจิ้มนะคะ
อ่า ทอดเกี๊ยวนะคะหรือเกี๊ยวทอดกรอบนะคะราดน้ำจิ้มเผ็ดเผ็ดเด็ดอ่าเผ็ดเผ็ดอ่าเด็ดสถานทุ่งเลยนะคะ น้ำจิ้มวันนี้เผ็ดมากนะคะเนี่ย นะคะทุกคน ผักวันนี้ก็มีสลัดนะคะ มีแต่สลัดนะคะ วันนี้นะคะผักก็ก็อ่าขิงดองนะคะที่ตีดองไว้ตั้งนานนะคะ ทุกคนนะคะนะคะ วันนี้ได้เกี๊ยวทอดอ่าวันนี้ได้กับแกล้ม <laughs> ไม่ได้กับแกล้มนะคะ อาหารว่างนะคะ อาหารว่างเป็นเกี๊ยวทอดนะคะ ทุกคนนะคะ ไม่ว่างนะกินนี่เสร็จก็จะขึ้นนอนเหมือนเดิมแล้วนะคะ กินเสร็จเอ่อกินหนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนนะคะ ต้องกินก่อนนะคะแล้วก็กินทอดเกี๊ยวนี่แหละค่ะ ตอนนี้วันนี้กับข้าวเย็นก็เป็นทอดเกี๊ยวนี่แหละนะคะ กินทอดเกี๊ยวเสร็จก็คืออาบน้ำขึ้นนอนเลยนะคะ ทุกคนนะคะมาค่ะ มาค่ะทุกคนมากินข้าวด้วยกันนะคะเอ่อโทษทีค่ะ มากินทอดเกี๊ยวด้วยกันนะคะ ทุกคนนะคะ เห็นแล้วน้ำลายแตกเลยนะคะ น่าจะเผ็ดสะท้านทุ่งเลยจริงๆนะคะ เผ็ดแสบแสบไส้เลยนะคะ เนี่ย ดูน้ำจิ้มแล้วนะคะ ยั่วๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะมาค่ะมากินด้วยกันเลยค่ะ เกี๊ยวทอดนะ ทอดเองนะคะ มันจะดำนิดนึง <laughs> สลัด มันจะแซ่บ กรอบไปเลยค่ะ กรอบเกี๊ยวก็กรอบ จำๆด้วยกันเลยค่ะ อื้อหือ มีของดองนะคะ น้ำจิ้มค่ะ อื้อหือ ขิงดอง ค่ะทุกคนกินด้วยกันต่อนะคะ อื้อหือ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มรสเด็ดเผ็ดสะท้านสู้ แซ่บแซ่บไส้เลย เผ็ดนะคะ น้ำจิ้มก็มีรสดีว่าน่าจะมีรสมะขามเปียกอยู่ด้วย ความเผ็ดความแซ่บความนัว คือซื้อเป็นกระปุกมาปรุงเอาอะ ถ้าชอบรสไหนเราก็มาปรุงเพิ่มเอา ปกติกินอย่างนี้ต้องมีแตงกวา แตงกวากินกับอร่อยมาก จะเป็นกับแกล้มเหมือนตอนปีใหม่ เอาก่อนเรามากินกันต่อเลยนะคะ <laughs> นะคะ น้ำจิ้มสุดยอดค่ะ กดจะได้ขนาดนี้นะคะ ทอดผิดทอดถูกค่ะ ดำก็มีนะคะไฟไหม้ <laughs> ทำไฟแรง ให้ไฟแรงค่ะ ดำก็มี นี่เอามาคัดอันไม่ดำนะคะ ขิงดอง ดองเองกินเอง จะไม่ทำไส้กรอกขาย ย่างไส้กรอกขาย ดอง ขิงก็เลยมาดองเองก็เลยมีสูตร ขิงก็ดองเอง <coughs> เข้าคอก่อนคืนนะคะ <laughs> นะคะทุกคน ขิงดอง
นั่งกินเรือ
กินกับไส้กรอกกินกับแหนมหมูผัดบักพริกสดโอ้ยสุดยอด ขิงดอง กิน กินกับก๋วยเตี๋ยวเรือ กินกับก๋วยเตี๋ยว เกี๊ยวทอด กินกับก๋วยเตี๋ยวดิสุดยอด ตีทอดนะดำก็มีนะคะ <laughs> ไม่แค่เหลืองแค่นี้นะคะดำก็มีนะคะ มันขิงดอง เพราะดองไม่นานแล้ว ตั้งแต่ตีทำคลิปกินไส้กรอก แล้วยังกินได้อยู่ แต่ความเผ็ดไม่มีแล้วจะออกหวานๆ เพราะมันซึมเข้าเนื้อเข้าหนังแล้ว ขอจิ้มเลยค่ะ สลัดก็กรอบดี กินกับก๋วยเตี๋ยว ว่าต้มมาม่า กินกับก๋วยจั๊บก็อร่อย ต้มก๋วยจั๊บ ต้มก๋วยจั๊บก็อร่อยนะ อื้อหือ แต่ที่นอนน้ำจิ้มอยู่ สุดยอด อื้อหือ อื้อหือ ไอ้ขอน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเผ็ดอ่ะ บอกพี่กบอ้วนเอาน้ำให้กินเผ็ดแล้ว อื้อหือ นะคะ อืม นะคะ อื้อหือ นะคะ สุดยอดเลยค่ะ เริ่มเผ็ดแล้วนะคะทุกคน อือหือ ก็แบบ กินผักให้เยอะๆจะได้แข็งแรง แล้วคลิปนี้ตีขอจบเพียงแค่นี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ที่เหลือจงไว้ให้พี่กบอ้วนกินด้วยนะคะ